วางแผนภาษียังไงให้รวย สวัสดีครับทุกคน คนนี้จะหน้าจอแปลกๆหน่อยนะครับวันนี้ นี่คือมีเป็นล้านเลยเหรอพี่วิดเกตนะครับผม ผมก็เจอกับคนดีคนเดิมครับ คุณคือใครครับผม
สวัสดีค่ะแพมค่ะ
ครับ ก็ที่มาของวันนี้นะครับ คือผมก็คุยกับคุณแพมนะ หลังจากที่เราอัดไป สอง EP แรกเรื่อง CFP นะฮะ ทีนี้เนี่ยคุณแพมเขาทำเป็นเพจ Cashury นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆไปติดตามนะครับ มันมีคำถามครับที่คุณแพมก็เคยโดนถาม และผมก็เคยโดนถามเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนภาษีอ่ะ อย่างมุมคุณแพมอ่ะเขาก็จะมีน้องๆมาถามว่าแบบ เอ๊ะ วางแผนภาษียังไงถึงจะรวยอะพี่เรื่องภาษีมันปวดหัวจังเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็ควรจะเป็นคนถามเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรื่องภาษีนี่ผมเนี่ยทำช่องในมุมนักลงทุนเหมือนที่เพื่อนๆรู้จักใช่ไหม ก็คิดว่าเรื่องภาษีของเราในมุมนักลงทุนน่ะก็จะเออก็จะรู้ประมาณนึงแหละ และเอาเวลาไปศึกษาหุ้นดีกว่า แต่ทีนี้เนี่ยในมุมของภาษีครับ คุณแพมที่เขามีประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็ทำเรื่องตรงนี้มาเนี่ย เราสามารถเอาความรู้จากคลิปเนี้ยเอาไป adopt ใช้ทำให้แผนการการวางแผนภาษีของเราเนี่ยมันเพิ่มสินทรัพย์เพิ่มเม็ดเงินเพิ่มเงินเก็บของเราให้ได้เกิดขึ้นในอนาคตได้นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะมาเชิญคุณแพมครับ อ่ามาสอนแล้วก็อธิบายพวกเราเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะคุณแพมเชิญครับ วันนี้มีอะไรอยากจะมาแนะนำบ้างครับ
ได้ ได้ก็จากประโยคที่แบบมีคนถามมาเยอะมากว่าแบบวางแผนภาษียังไงให้รวยขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกก่อนว่าแบบเรื่องการวางแผนการเงินอ่ะมันทำให้เราแบบไม่ได้รวยแบบเห็นทันทีเห็นผลทันทีมันต้องใช้ระยะเวลาให้แบบเหมือนดอกเบี้ยทบต้นจากการลงทุนหรือการที่แบบเอาเงินไปทำไปลงทุนทำอะไรสักอย่างค่อยๆให้มันเติบโตขึ้นไปก็เลยแบบไม่สามารถตอบได้ว่าแบบมันทำให้เรารวยขึ้นได้ทันทีมันต้องใช้เวลาในการที่แบบค่อยๆรวยขึ้นไปอะไรเงี้ย ซึ่งแบบก่อนที่เราจะวางแผนภาษีได้อะมันก็มีสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนก็คือเรื่องโครงสร้างภาษีต้องรู้แบบเรื่องว่าแบบรายได้เราที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยเป็นรายได้ประเภทไหนแล้วหักค่าใช้จ่ายยังไงแล้วก็ต้องรู้พวกเรื่องอัตราภาษีแล้วก็รู้เรื่องค่าลดหย่อนด้วยใช่ก็จะเป็นแบบสี่เรื่องหลักๆอันเนี้ยที่เราต้องรู้ก่อนเพื่อจะได้แบบวางแผนภาษีได้ถูกแล้วก็ใช้สิทธิประโยชน์จากจากไทยที่รัฐบาลเขาให้เราว่าแบบมีค่าลดหย่อนอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ค่อยมาวางแผนภาษีจะได้ใช้แบบได้แบบคุ้มค่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมครับผม
อือฮึ ได้ก็เริ่มกันที่ตัวโครงสร้างของภาษี สมการภาษีก่อน
ได้เลยครับ
อ่าโอเคขอแชร์รูปภาพ ก็จะเป็น
โอเคได้เลยฮะ
อันนี้ โอเคอันเนี้ยคือตัวโครงสร้างภาษี
ครับ
เรื่องการคำนวณภาษีก็คือเราจะต้องรู้เงินได้สุทธิแล้วก็เอาเงินได้สุทธิเนี้ยไปคูณด้วยอัตราภาษีก็จะเป็นภาษีที่เราจ่าย ซึ่งตัวเงินได้สุทธิเนี้ยมันจะต้องเป็นรายได้ที่เราได้ต่อปีแล้วก็ลบด้วยค่าใช้จ่ายซึ่งรายได้แต่ละประเภทอ่ะมันก็จะมีการหักค่าใช้จ่ายที่ต่างกันอย่างเงี้ยเพราะว่าทางแบบอ่าสรรพากรเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแบบ แต่ละอาชีพอ่ะมันจะมีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่ต่างกันเขาก็เลยมีการหักภาษีเออเออมีการหักค่าใช้จ่ายที่ต่างกันอย่างเงี้ยแล้วก็วิธีการคำนวณภาษีอ่ะมันจะมีแบ่งเป็นสองวิธีคือคำนวณแบบขั้นบันไดแล้วก็คำนวณแบบเหมา ซึ่งคำนวณแบบขั้นบันไดอันเนี้ยหลายคนน่าจะพอคุ้นๆอยู่มันก็คือรายได้ลบค่าใช้จ่ายลบค่าลดหย่อนจะเป็นเงินได้สุทธิแล้วเงินได้สุทธิไปคูณด้วยอัตราภาษีตามขั้นบันไดก็จะเป็นภาษีที่เราจ่ายส่วนอีกแบบหนึ่งอ่ะเป็นรายได้แบบเอ่อเป็นการคำนวณแบบเหมาก็คือเอารายได้ทุกประเภทลบออกด้วยเงินเดือนแล้วก็คูณด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยจะเท่ากับภาษีที่เราต้องจ่าย ซึ่งเราก็ต้องมาดูว่าพอเทียบกันแล้วว่าอันไหนที่จ่ายเยอะกว่าจะต้องเสียภาษีด้วยวิธีนั้น แต่ว่าถ้าอย่างสมมติว่าพอเราคิดคำนวณแบบเหมามาแล้วอะถ้าสมมุติว่าคำนวณแล้วภาษีที่ต้องจ่ายมันต่ำกว่าห้าพันให้กลับไปใช้วิธีแบบคำนวณแบบขั้นบันได
จะดีกว่าและคุ้มค่ากว่าครับ
มันเหมือนเป็นกฎเป็นกฎว่าแบบ
เปล่า เป็นกฎเลยไหม
ถ้าสมมติว่าใช่ถ้าต่ำกว่าห้าพันให้กลับไปคิดแบบขั้นบันได แต่ถ้าแบบลองคิดสองวิธีแล้วเทียบกันอันไหนที่มากกว่าก็ต้องเลือกจ่ายจ่ายอันที่มากกว่า
โอเคโอเคอันนี้คือแบบมันไม่ใช่ว่าเราเลือกนะแต่ว่าเลือกดูคำนวณสองอย่างว่าเราจะเข้าเกณฑ์ไหนตามเม็ดเงินหรือว่าตัวเลขที่ได้ใช่ไหมครับประมาณนี้เปล่า
ใช่ก็คือถ้าสมมติว่าใครมีรายได้ที่นอกเหนือจากเงินเดือนจะต้องคิดสองวิธีเทียบกันแต่ว่าถ้ามีรายได้จากเงินเดือนอย่างเดียวคิดแค่ขั้นบันไดคนส่วนใหญ่ก็เลยคุ้นกับการคิดแบบขั้นบันไดเพราะส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานเงินเดือนอะไรพวกเนี้ยข้าราชการที่แบบเสียภาษีกัน
โอเคโอเค อืม อือๆ
ใช่ก็จะเป็นสูตรเอ่อเป็นโครงสร้างละกันโครงสร้างการคำนวณภาษีก็จะมี
อืม
สองวิธีในการคำนวณภาษี ซึ่งก็ต้องเลือกใช้ตามกฎเกณฑ์เขาอะไรเงี้ย
อืม โอเคครับ
อือฮึ ใช่ ต่อมาก็ จะเป็น เอ่อเรื่องโครงสร้างภาษีเสร็จแล้วเราจะไปที่ประเภทรายได้
โอเค
อันนี้ อันนี้จะเป็นประเภทรายได้ ประเภทรายได้เขาจะแบ่งออกมาทั้งหมดแปดประเภทตามวิชาชีพอะไรพวกเนี้ยอย่างถ้าอย่างสมมติเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเราจะอยู่ในสี่สิบวงเล็บหนึ่ง แต่ถ้าแบบบางคนอาจจะเป็นตัวแทนประกันหรือแบบทำงานที่แบบเราได้เป็นค่าคอมค่าในหน้าอะไรพวกเนี้ยจะอยู่สี่สิบวงเล็บสองซึ่งสองอันเนี้ยพอไปอยู่พอไปดูฝั่งที่เป็นการหักค่าใช้จ่ายอะเราจะต้องเอารายได้ของทั้งสองวงเล็บนี้รวมกันก่อนแล้วก็หักค่าใช้จ่ายได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เกินหนึ่งแสนบาทก็เท่ากับว่าเราหักได้หนึ่งแสน ต่อมาข้อที่สี่สิบวงเล็บสามจะเป็นเกี่ยวกับพวกรายได้เกี่ยวกับพวกค่าลิขสิทธิ์ต่างๆอันเนี้ยสามารถหักตามจริงก็ได้หรือว่าจะหักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินหนึ่งแสน
อืม
ส่วนข้อที่สี่จะเป็นรายได้จากการลงทุนอันเนี้ยหักค่าใช้จ่ายไม่ได้ เคยแบบหาข้อมูลอยู่เหมือนแบบมีคนเขาบอกกันมาว่าแบบเหมือนมันเป็นรายได้ที่ไม่ได้มีต้นทุนขนาดนั้นก็เลย
อืม อือๆ
หักค่าใช้จ่ายไม่ได้แต่นี้ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าแต่เหมือนเคยมีแบบในเน็ตละกันคนเขาบอกกันมา
อืม อืมๆ
ส่วน
ครับ
ข้อสี่สิบวงเล็บห้าเนี่ยจะเป็นรายได้จากการให้เช่าสินทรัพย์ซึ่งจริงๆมันก็มีทั้งแบบเช่าบ้านเช่ารถอะไรพวกเนี้ยก็จะอยู่ในสี่สิบวงเล็บห้าหมดเลยก็หักค่าใช้จ่ายได้ตามจริงหรือว่าอัตราเหมาอยู่ที่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะมีมีเป็นอ่ากฎเกณฑ์อยู่แล้วว่าถ้าให้เช่าสินทรัพย์อันไหนจะหักค่าใช้จ่ายได้อัตราเหมากี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอสี่สิบวงเล็บหกจะเป็นรายได้จากวิชาชีพอิสระซึ่งอันเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นอ่าวิชาชีพอิสระจะมีแพทย์มีสถาปัตย์มีพวกนักบัญชีมีกฎหมายอะไรพวกเนี้ยก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่วิชาชีพที่อยู่ในสี่สิบวงเล็บหกอันนี้จะหักได้ตามจริงหรือว่าจะหักแบบเหมาก็ได้เหมาก็จะอยู่ที่สามสิบกับหกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันก็จะมีกฎเกณฑ์ว่าแต่ละวิชาชีพจะหักได้เท่าไหร่ส่วนสี่สิบวงเล็บเจ็ดอืม
อืม อัน อันนี้เดี๋ยวผมขยายความก่อนคือวิชาชีพอิสระเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเป็น Freelance ใช่ไหมครับแต่ว่า
ใช
มันเป็นอาชีพ่ แบบรับเงินเดือนนี่แหละแต่ว่ามันเป็นประเภทที่แบบอาจจะต้องมีสอบไปรับรองมีสมาคมประจำสาขาอาชีพอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันก็จะมีเป็นแบบเอ่อวิชาชีพเดี๋ยวขอหารูปเพิ่มเติมก่อนดีกว่าว่า
ได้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 
เหมือนเคยมีทำรูปอยู่สักครู่นะคะ
ครับ เพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างของผมอะจบสถาปัตย์แล้วสถาปัตย์อะมันก็เป็นหนึ่งในวิชาชีพอิสระนี่แหละแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ไม่ได้เรียนสายแบบสายเฉพาะทางมาน่ะเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าวิชาชีพอิสระคือ Freelance หรือเปล่าไปรับเงินตามแบบตามคนมาจ้างหรือว่าตามที่เราโปรโมท branding เราหรือเปล่าแบบเนี้ยซึ่งจริงๆอะคำว่าวิชาชีพอิสระเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะชื่อว่าวิชาชีพอิสระนะแต่ว่าเงินเดือนที่เรารับเนี่ยก็จะเป็นเงินเดือนแหละว่ามันไม่ใช่แบบจ้างรายบุคคลอะไรประมาณเนี้ยอย่างเช่นที่คุณแพมบอกก็คืออย่างหมอทนายความแล้วก็สถาปนิกอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นวิชาชีพอิสระเหมือนกันนะครับอันเนี้ยก็จะเป็นความหมายแบบเผื่อเพื่อนๆหลายคนหรือว่าน้องๆอาจจะเข้าใจผิดว่าวิชาชีพอิสระมันต้องเป็น Freelance ครับก็เลยผมก็เลยแบบอยากจะเพิ่มตรงนี้มาหน่อยนะครับผม
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเป็นแบบรายได้เอ่อวิชาชีพอิสระแบบพวกฟรีแลนซ์เออผู้ผิดถ้าถ้าถ้าแบบเป็นฟรีแลนซ์จะอยู่ในสี่สิบวงเล็บสองหรือว่าบางทีอาจจะไปอยู่สี่สิบวงเล็บแปดที่เป็นแบบรายได้อื่นๆถ้าสมมติจดเป็นนิติบุคคลอะไรเงี้ยใช่
อ่าโอเคโอเค อ่า โอเค ครับผม
อืม มันจะหารูปไม่เจอเลย
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้อันนี้ก็น่าน่าจะพอได้ประเด็นแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปสี่สิบวงเล็บเจ็ดต่อเลยก็ได้
โอเค ได้ก็ตัวสี่สิบวงเล็บเจ็ดจะเป็นพวกเรื่องการรับเหมาก่อสร้างแล้วก็อันเนี้ยจะมีการหักค่าใช้จ่ายคือหักตามจริงหรือว่าอาจจะเป็นการหักเหมาที่หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่วนรายได้อื่นๆอันเนี้ยจะเป็นรายได้ที่นอกเหนือจากสี่สิบวงเล็บหนึ่งถึงเจ็ดก็จะเช่นแบบอ่าแบบพวกอาชีพดาราอะไรเงี้ยนะดารานักแสดงอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในสี่สิบวงเล็บแปด
อืมก็พวกเราเป็นพวกเรานะ
หรือแบบ
<chuckles> สี่สิบวงเล็บแปด
<laughs> ใช่
<chuckles>
มันก็จะแบบมีกฎเกณฑ์อยู่อันเนี้ยก็เลยแบบไม่ได้เตรียมเนื้อหามาเยอะเพราะว่าแบบตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เจาะลึกแต่ว่าถ้าแบบเหมือนถ้ามีใครอยากรู้ลึกๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้แบบมี
โอเคครับ เหรอ
อี พี หน้าก็ได้ที่แบบเจาะอันเนี้ยลึกๆเลยก็มีอะไรเงี้ยเดี๋ยว
ครับเผื่อ เผื่อเราได้เป็นดารานะ
เนาะ
<chuckles> โอเค
โอเค ก็อันนี้จะเป็นเรื่องประเภทรายได้กับค่าใช้จ่ายก็จะแบบแต่ละประเภทแต่ละประเภทรายได้ก็จะมีการหักค่าใช้จ่ายที่ต่างกันก็ถ้าเรารู้ว่าเรามีเงิน รายได้แบบไหนก็มาดูก่อนว่ารายได้ของเราอะมันตกที่สี่สิบวงเล็บเท่าไหร่แล้วก็ค่อยไปหักค่าใช้จ่ายตามกฎเกณฑ์ที่เขาบอกมา เพราะมันก็จะมีบางคนที่แบบไม่รู้ ว่าแบบเออรายได้ตัวเองอยู่ไหนก็จะหักค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยไม่เป็น
โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆน่ะตกอยู่ในรายได้ช่องไหนแล้วอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเนี่ย คอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอันไหนเยอะๆเนี่ย ผมก็จะเชิญคุณแพมนี่แหละ เอามาขยายตรงนั้นให้เป็นคลิปต่อๆไปแล้วกันครับ ก็คอมเมนต์บอกได้ ครับ
ใช่ ต่อมาพอเรารู้แบบพวกเรื่องประเภทรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายแหละต่อมาก็จะเป็นอ่าเรื่องอัตราภาษีละกันว่าแบบ
อืม
เออมันจะมีอันเนี้ยเป็น เรื่องที่แบบหลายคนยังเข้าใจผิดค่อนข้างเยอะ อันนี้อ่ามันจะเป็นอัตราภาษี คืออันเนี้ยที่แบบมีหลายคนที่เข้าใจผิดอ่ะคือบางคนคิดว่าอ่ะพอตัวเองตกรายได้ที่สามแสนอ่ะจะเอาสามแสนไปคูณสิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งอันเนี้ยมันผิดคือเราจะต้องค่อยๆไล่จาก
อืม
รายได้ไม่เกินหนึ่งแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นอันเนี้ยไม่ต้องเสียภาษี พอเรารายได้อยู่ที่แสนห้าถึงสามหมื่นเอ้ยถึงสามแสนอันเนี้ยมันจะเท่ากับมีรายได้ช่วงเนี้ยอยู่ที่แสนห้าเอาแสนห้าไปคูณด้วยห้าเปอร์เซ็นต์มันก็จะออกมาเป็นเจ็ดพันห้า คือเหมือนเราต้องค่อยๆเอารายได้มาแบ่ง เป็นขั้นเป็นขั้นแล้วก็คูณด้วยอัตราภาษีทีละขั้นแล้วก็ค่อยเอาไปบวกรวมกันถึงจะเป็นอัตราภาษีที่เราเป็นแบบภาษีจริงๆที่เราจ่าย ว่าเอออยู่แบบเราจ่ายที่เท่าไหร่คือบางคนอ่ะเข้าใจผิดก็คือไปคิดด้วยอัตราภาษีสูงสุดไปเลย อืม
เออ อย่าง อย่างตอนเรา สมมุติเราคิดด้วยภาษีสูงสุดไปเลยอะ ตอนยื่นจริงๆอะ เขาก็จะคิดมาแบบนี้ให้ใช่ไหมครับ แล้วเราจะตกใจว่า เฮ้ย เขาคิดผิดหรือเปล่า ทำไมถูกจัง
เออ
อะไรอย่างงี้เปล่า
ใช่
ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่พอสมมุติเราพอกรอกเข้าไปในของกรมสรรพากรอย่างเงี้ยระบบเขาก็จะคำนวณมาให้เราเสร็จสรรพเลยว่าแบบสุดท้ายแล้วหน้าสุดท้ายเราต้องเสียภาษีเท่าไหร่แต่ถ้าแบบบางคนอาจจะมีการคิดก่อนล่วงหน้าอะไรเงี้ยพอไปคิดแล้วว่าเออทำไมเลขมันไม่เท่ากันหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม อือ ๆ โอเค
ใช่
อันนี้เดี๋ยวผมแบบอธิบายง่ายๆอีกทีก็คือสมมติ เอ่อ เป็นสองก้อนแล้วกัน สมมติเรามีเงินเดือน สามแสน เนี่ย คนปกติที่อาจจะยังไม่ ไม่เข้าใจ ก็คือจะเอา สามแสน ไปคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นอัตราภาษีเลย แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ คือมันจะมีลำดับขั้นบันได เขาก็จะเอา แสนห้า ศูนย์ถึงแสนห้า ก้อนแรกเนี่ยยกเว้น แล้วพอคิดภาษีจริงๆอ่ะ ก็จะเป็นภาษีจาก แสนห้า ถึง สามแสน ก็จะเป็นก้อนที่มีเม็ดเงินมูลค่า แสนห้า ทั้งๆที่เรามีรายได้ สามแสน แต่ว่าเขาจะคิด
อือฮึ
ห้าเปอร์เซ็นต์ จากแค่ แสนห้า เท่านั้น อันนี้ผมอธิบายถูกไหมครับ ประมาณนี้ป่ะ
ใช่ประมาณนี้
อ่า โอเค โอเค ครับ
ได้ ต่อมาจะมีอ่ะ
ก็ อืม
อ่าฮะต่อมาอีกอันหนึ่งที่ลืมพูดไปก็คือเรื่องค่าลดหย่อนแป๊บนึงนะ
ครับได้เลย ใช่ครับ
เอ่อค่าลดหย่อน ค่าลดหย่อนอันเนี้ยจริงๆต้องพูดเรื่องนี้ก่อนแต่ว่าข้ามไปวกกลับมาตัวเรื่องค่าลดหย่อนก็คือมันเป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะแบบไม่ค่อยรู้เยอะ
ได้ ๆ ๆ
อันนี้อ่ะอันเนี้ยคือเรื่องค่าลดหย่อนมันเป็นเรื่องที่หลายคนอ่ะไม่รู้เพราะว่าแบบคนใกล้ตัวเหมือนแบบบางคนแบบมีซื้อบ้านซื้ออะไรเงี้ยคือเขาก็จ่ายดอกเบี้ยบ้านหรือบางคนแบบมีลูกอะไรเงี้ยแต่คือไม่เคยกรอกเข้ามาในตอนยื่นภาษีเลยคือเหมือนแบบบางคนอาจจะคิดว่าค่าลดหย่อนภาษีอ่ะคือการแค่ซื้อพวกกองทุนหรือประกันแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะค่าลดหย่อนมันมีอีกแบบอีกหลายอ่ะ เออซึ่งแบบถ้าแบบลองจัด category ของค่าลดหย่อนเราแบ่งออกมาเป็นแบบสี่กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มแรกอ่ะเป็นค่าลดหย่อนพื้นฐานอันเนี้ยส่วนใหญ่คนจะได้ใช้เช่นแบบค่าดูแลพ่อแม่หรือแบบค่าเลี้ยงบุตรค่าคลอดบุตรหรือแบบการรวมถึงแบบถ้าสมมุติเราไปดูแลคนพิการหรือคนที่เป็นทุพพลภาพซึ่งอันเนี้ยคือถ้าเอ่อจะต้องมีหลักฐานว่าอยู่ในใบแบบอย่างคนพิการเขาจะมีบัตรประจำตัวผู้พิการคือถ้ามีชื่อเราอยู่ในนั้นน่ะคือจะสามารถเอามาลดหย่อนได้คือเหมือนแต่ละอย่างมันจะต้องมีหลักฐานเช่นแบบอย่างสมมุติเรื่องค่าลดหย่อนพ่อแม่อย่างเงี้ยเหมือนก็จะต้องมีใบให้แบบพ่อแม่เซ็นรับรองว่าเราเป็นคนดูแลเขามันถึงจะเป็นแนบหลักฐานในการเอามาลดหย่อนได้อะไรเงี้ยเราก็จะมีเกณฑ์ว่าแบบเออพ่อแม่อายุมากกว่าหกสิบปีแล้วก็มีรายได้ทั้งปีไม่เกินสามหมื่นบาทอันเนี้ยจะเอามาใช้ลดหย่อนได้คือแต่ละอ่าค่าลดหย่อนก็จะมีรายละเอียดของมันอยู่อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่แบบเกือบทุกคนแหละได้ใช้แต่บางคนก็แบบเหมือนไม่รู้ก็เลยไม่กรอกมันก็เลยทำให้แบบเหมือนไม่ได้ลดรายได้ลงไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะแบบพอรายได้ไปคูณภาษีมันก็จะแบบเสียภาษีเยอะต่อมาอีกอันที่สองจะเป็นเรื่องค่าลดหย่อนเกี่ยวกับที่เป็นการออมแล้วก็การลงทุนก็จะเป็นพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเอ่อมีกองทุน
อืม อืม อืม
เอส อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็กวขกวชประกันอะไรพวกเนี้ยเอ่อปีนี้มันไม่มีกองทุน เอส เอส เอฟ แล้วอันนี้เป็นรูปเก่าที่ทำปีเนี้ยจะเป็นกองทุนไทย
ครับ อืม
อี เอส จี แล้วก็ไทย อี เอสจี
อืม
เอ็กซ์ ใช่แล้วก็จะมีกลุ่มที่สามจะเป็นเรื่องค่าลดหย่อนแบบพวกบริจาคเช่นแบบค่าบริจาคทั่วไปหรือบริจาคให้พรรคการเมืองบริจาคให้การศึกษาอะไรเงี้ยเขาก็จะมีรายละเอียดอยู่ว่าถ้าเราบริจาคให้ที่ไหนจะลดหย่อนได้หนึ่งเท่าหรือสองเท่าแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นค่าลดหย่อนพิเศษอื่นๆที่แบบขึ้นอยู่กับนโยบายของภาครัฐในแต่ละปีก็จะมีแบบดอกเบี้ยบ้านหรืออย่างปีก่อนๆก็จะเป็นช็อปดีมีคืนปีนี้ก็จะเป็นแบบ Easy e-receipt อะไรเงี้ยใช่อันนี้ก็คือกลุ่มค่าลดหย่อนก็ถ้าแนะนำเรื่องค่าลดหย่อนอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าดูก่อนว่าตอนเนี้ยเรามีอะไรเช่นแบบบางคนอาจจะผ่อนบ้านอยู่แล้วก็เอาดอกเบี้ยบ้านอะมาลดหย่อนภาษีได้
อืม
แล้วก็ค่อยๆดูว่าแบบเออมันเรายังพอมีเงินที่จะแบบเอาไปซื้อฝั่งที่มันเป็นการลงทุนได้ไหมถ้าได้ก็อาจจะลองแบ่งสักสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันก็เป็นอัตราส่วนแบบทางมาตรฐานอยู่แล้วที่แบบเราควรมีเงินออมแบบอย่างน้อยสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีอะไรเงี้ยก็แบ่งเงินส่วนออมส่วนนี้แหละมาลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษี
อืม
ใช่ก็ก็แบบถ้าแบบจากที่แนะนำหลายๆคนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แนะนำว่าเราควรลดหย่อนให้แบบไม่ต้องเสียภาษีเลยอะไรเงี้ยเรามองว่าแบบให้ลดหย่อนเท่าที่แบบพอจะซื้อไหวแล้วก็ไม่กระทบกับ เออเขาเรียกว่าอะไรการเงินในอนาคตเพราะบางคนแบบปีนี้แบบทุ่มเลยซื้อแบบประกันสะสมทรัพย์ไปแสนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่ได้นึกถึง cash cash flow ในแบบปีหน้าอะไรเงี้ยว่าแบบเออเงินแสนหนึ่งของปีหน้าบางทีเราอาจจะหามาไม่ได้เพราะว่าแบบ เอออย่างแบบพวกประกันอย่างเงี้ยมันจะต้องจ่ายต่อเนื่องไปเรื่อยๆทุกปีซึ่งแบบถ้าสมมติปีไหนเราไม่จ่ายมันก็จะโดนตัด สิทธิ์ของประกันไปอะไรเงี้ยเหมือนมันก็โดนเวรคืนกรมธรรม์อะไรเงี้ยซึ่งแบบเราก็พยายามแนะนำว่าเออให้ซื้อเท่าที่ไหวอย่าซื้อเกินตัวอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาในอนาคต
อืม
อือหือ
ครับผม
ก็ถ้าค่าลดหย่อนก็แบ่งหลักๆเป็นสี่กลุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะมีรายละเอียด detail ว่าแต่ละอันเงื่อนไขเท่าไหร่ลดหย่อนได้เท่าไหร่ซึ่งก็ไม่ได้เจาะลึกให้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเลขมันเยอะเดี๋ยวเราจะงงอะไรเงี้ยก็เลยเอามาแค่แบบ
อ๋อ
detail กว้างๆก็พอ
<chuckles> นึกว่าเดี๋ยวไม่มีคลิปต่อไป <laughs> พูดหมดแล้วอะไร
<laughs>
สำหรับสำหรับโซนกองทุนนะก็ disclaim หน่อยว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ตัดสินใจรับความเสี่ยงแล้วก็ใช้วิจารณญาณแล้วก็สุดท้ายต้องตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วกันนะครับในส่วนของกองทุนนะถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปลงทุนนะครับผม ครับ
โอเค ก็ถ้าเป็นแบบสี่เรื่องหลักๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละว่าแบบเรื่องโครงสร้างสมการภาษีที่เราต้องรู้เราต้องคำนวณภาษีให้ถูกหลักแล้วก็เรื่องรายได้กับค่าใช้จ่ายแล้วก็ประเภทค่าลดหย่อนอะไรเงี้ยก็ดูอันที่แบบ เหมาะกับเราหรือแบบอันที่แบบเราพอจะจ่ายไหวหรือว่าอันไหนที่แบบสำรวจตัวเองก่อนว่าแบบอันไหนที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายอยู่แล้วอย่างเช่นแบบพวกดอกเบี้ยบ้านอย่างเงี้ยก็มาลดหย่อนได้อยู่แล้วแล้วก็
อืม
อีกอันหนึงก็คือเรื่องการเอาไปคูณอัตราภาษีนี่แหละที่แบบหลายคนน่ะจะเข้าใจผิดแบบคำนวณผิดวิธีไปหน่อยอะไรเงี้ย อืมอืม
อืม ครับ อันนี้หมดหรือยังหรือว่ามีอะไรมาแทรก เพิ่มไหมหรือว่าหมดแล้วเนื้อหาหลัก
ถ้าเนื้อหาเนื้อหาหลักก็หมดแหละประมาณนี้แหละ
อืมโอเค ผมว่าไอ้ส่วนที่แบบคำนวณภาษีผมว่าทุกวันนี้น่าจะยังมีหลายคนที่ไม่ get เลยเนาะที่แบบต้องคูณตามขั้นบันไดอะ
ใช่ใช่หลายคนแบบไม่ get อะไรเงี้ยแล้วก็เอออีกอย่างหนึ่งก็คือแบบคนส่วนใหญ่ชอบซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีแบบเดือนสุดท้ายแบบธันวาหรือบางคนแบบ
อืม เออๆเออ ๆใช่
ยี่สิบยี่สิบธันวาเราค่อยซื้ออะไรเงี้ยซึ่งแบบ
ๆ
คือถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละแต่บางทีก็แบบอยากให้แบบถ้าสมมติคนที่แบบเป็นพนักงานเงินเดือนหรือคนที่แบบมีรายได้ประจำอยู่แล้วอะเราจะพอคาดการเงินทั้งปีได้อยู่แล้วมันจะง่ายในการวางแผนภาษีเราแบบสามารถทยอยซื้อก็ได้แบบ
เออ
ดี ซี เอ ก็ได้นะ ทยอยซื้อเดือนละหมื่นอะไรเงี้ยก็ได้หรือว่าแบบอาจจะรอจังหวะหุ้น สมมติเราซื้อกองทุนอเมริกาก็รอดูอเมริกาตกเมื่อไหร่ช้อนซื้ออะไรเงี้ยก็ได้แบบไม่จำเป็นต้องไปอัดอยู่สิ้นปีอ่ะเพราะแบบพอสิ้นปีแล้วแบบบางทีมันฉุกละหุกบางคนแบบนึกได้ถึงวันที่แบบยี่สิบเก้าคือวันทำงานสุดท้ายของปีหรืออะไรเงี้ยบางทีแบบไปซื้อไม่ทันมันก็จะทำให้แบบไม่ได้ลดหย่อนภาษีปีนั้นๆอะไรเงี้ย
อืมอือ อืม
แล้วก็แบบงานพองานมันไปกองที่แบบฝั่งกองทุนเยอะบางทีเขาก็แบบทำเอกสารอะไรเงี้ยให้เราไม่ทัน เดี๋ยวจะแบบอดซื้อ ถ้าแบบวางแผนล่วงหน้าได้อะไรเงี้ยก็อยากให้วางแผนซื้อล่วงหน้าไว้ก่อนอะไรเงี้ย
อันเนี้ย อันนี้แชร์ในมุมผมนะ อันนี้แบบเป็นมุมจิตวิทยาแบบบ้านๆนะ คือแบบ สถานการณ์แบบเนี้ยมัน มันเกิดขึ้นมาโดยตลอดว่าแบบคนเขาจะมารู้ตัวอีกทีว่าเฮ้ยจะหมดปีแล้วมาซื้อกองทุนดีกว่า แล้วสถานการณ์ตรงนั้นน่ะมันกลายเป็นว่าแต่ละคนน่ะก็มาแห่กันซื้อกองทุนเลย แล้วราคากองทุนณตอนนั้นน่ะ ณ เดือนธันวาตอนนั้นน่ะ
ใช่ มันจะพุ่ง
มันก็มีสิทธิ์ที่ เออ มันอาจจะ over value เราอาจจะจ่ายแพงเกินความเป็นจริง แทนที่เราจะมาจ่ายทุกเดือนมกรากุมภามีนาเฉลี่ยไปสิบสองเดือนน่ะ ถ้าเกิดคุณทำแบบนั้นน่ะ ในกองทุนเดียวกันน่ะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ต้นทุนทั้งหมดอะที่ถูกกว่าคุณเอาทั้งก้อนไปซื้อเดือนธันวาเดือนเดียว
อืม
แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่า
ใช่ใช่
fact มันจะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่ามันมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้น จากพฤติกรรมของคนแบบคนประมาณเนี้ย
มีโอกาส ใช่
อืม
ใช่รวมถึงแบบถ้าสมมติซื้อพวกกองทุนต่างประเทศอะที่แบบเราเคยได้ยินแบบของพวกกองเมแบบหุ้นเมกากองเมกาอะไรเงี้ยที่แบบพอสิ้นปีแล้วเขาจะทำแบบ window dressing ป่ะที่แบบมีแบบทำให้กองทุนมันปิดออกมาสวยอะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราไปซื้อตอนช่วงปลายปีเราอาจจะได้ต้นทุนที่แพง
อืม ใช่ๆ
อืม
อืม
ก็เลยแบบไม่อยากให้ซื้อไม่อยากคือก็มีหลายเหตุผลเลยที่ทำให้แบบถ้าซื้อปลายปีแล้วมันจะแพง
ปก ปกติแพมจะแนะนำยังไงครับเวลาคนมาปรึกษาว่าแบบเอ้ยผมจะ ดี ซี เอ หรือว่าผมควรจะจับจังหวะดีผมควรว่าดูอะไรที่มันเหมาะกับผมอะไรอย่างเงี้ยครับแพมมีอะไรแนะนำเขาไหมเป็นไกด์ไกด์คร่าวๆก็ได้
อืม ไปใช่ไหมแบบพวกซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีใช่ไหมถ้าอย่างอย่างส่วนตัวเราอะคือเราจะดูตลาดตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลย
อืม ใช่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 
เราจะซื้อแบบจังหวะ ตามซื้อเป็นจังหวะเอาแต่ว่าถ้าแบบแนะนำแบบมือใหม่หรืออะไรเงี้ยก็
อืมอืม
ดี ซี เอ ก็ได้นะจริงๆแล้วว่า ดี ซี เอ แบบพอเงินเดือนออกก็ให้มันตัดไปเลยทุกวันที่หนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้ ถ้าเป็น ดี ซี เอ ก็จะง่ายกว่าแล้วก็อาจจะเป็นการจัดพอร์ตก็ได้แบบถ้าสมมติเราซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ อย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีทั้งตราสารหนี้มีหุ้นไทยหุ้นโลกหุ้นอเมริกาหรืออะไรเงี้ยก็ลองจัดพอร์ตให้แบบเหมาะกับความเสี่ยงตัวเองอืมถ้าอย่างปีเนี้ยมันจะมีไทย อี เอส จี เอ็กซ์ อันเนี้ยจะเป็นกองทุนที่เขาเน้นไปที่หุ้นไทยถ้าแบบใครที่แบบมีหุ้นไทยเยอะในแบบพอร์ตใหญ่ของตัวเองอยู่แล้วอะก็อาจจะ ไม่ซื้อแล้วไปซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนก็ได้อะไรเงี้ย อืม
ก็ตอนนี้ผมก็ตามข่าวก็มีหลายหลายที่หลายสำนักแล้วก็หลายโบรกหลายธนาคารด้วยที่มันอาจจะมีบริการ ดี ซี เอ ให้โดยอัตโนมัตินะครับแต่ว่า
อืมใช่
ณที่ตรงเนี้ยผมจะไม่พูดว่าแบรนด์ไหนเพราะว่าถ้าแบรนด์ไหนอยากให้ผมพูดเนี่ยก็ฝากเข้านะครับมีเป็นล้านเลยเหรอพี่แล้วก็เพจ Cashury ด้วยนะครับเราขายของเป็นแพ็ค่คู่นะครับถ้าเกิดพวกคุณดูอยู่นะครับก็เข้าได้นะครับคุณได้สองแบรนด์เลยนะครับ
ใช <laughs>
<chuckles>
ใช่จ้างทีหนึ่งลงสองเพจ
เออ เออคุ้มนะครับคุณ <chuckles> ยังไม่รวมอนาคตเราจะเป็นดารานะครับ <chuckles> โอเคตรงนี้แพมมีอะไรอยากจะแชร์เพิ่มไหมครับจากแบบประสบการณ์อาจจะมีเคสอะไรที่แบบ นึกออกไหมหรือว่าก็ครบถ้วนแล้ว
อืม ถ้าจากเคสเหรออาอาจจะเป็นฝั่งประกันก็ได้อะไรเงี้ยถ้าแบบเหมือนจากโจทย์ที่แบบเขาถามมาว่าแบบซื้อวางแผนภาษียังไงให้รวยอะไรเงี้ยคือเราก็มองว่าแบบประกันอะมันไม่ได้เป็นสินค้าที่ทำให้รวยแต่ถ้าเป็นสินค้าที่ทำให้เราไม่จน
อืม อืม
อืมเพราะว่าแบบมันเป็นสินค้าที่แบบไว้คอยปกป้องความเสี่ยงอะเหมือนเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะแบบต้องเสียค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติเราซื้อประกันไว้อยู่แล้วอะมันก็จะแบบเอาส่วนเนี้ยไปจ่ายให้ เออซึ่งเออก็แบบมีหลายคนแหละที่แบบว่าเออมีเงินน้อยแล้วแบบจะซื้อประกันสุขภาพยังไงดีเพราะแบบบางคนแบบจ่ายเบี้ยเป็นแบบสองหมื่นสามหมื่นบางคนอาจจะมองว่าแบบมันสูงเกินไป
อืม
อืมก็ถ้าสมมุติว่ามีต้นทุนในการซื้อประกันที่ค่อนข้างน้อยอะก็จะแนะนำให้ซื้อประกันโรคร้ายแรงก่อน เพราะอย่างน้อยอะสมมุติเราแบบแค่เจ็บไข้ได้ป่วยท้องเสียหรืออะไรเงี้ยเรา
อืม
admit โรงพยาบาลเรายังพอแบบจ่ายเงินเองไหวหรือแบบอาจจะรอคิวแบบเป็นโรงพยาบาลรัฐอะไรเงี้ยที่แบบเรามีพวกบัตร บัตรทองอะไรพวกนี้ใช่ไหมที่เออเราอาจจะยังพอต่อคิวได้แต่ว่าถ้าสมมติเป็นแบบโรคร้ายแรงอะแบบมะเร็งหรือแบบหัวใจหรืออะไรเงี้ยโรคร้ายแรงบางอย่างมันรอไม่ได้ มันรอการรักษาไม่ได้ ถ้าแบบเราซื้อประกันโรคร้ายแรงไว้อะเราจะสามารถเข้าโรงพยาบาลเอกชนรักษาได้ทันที ก็เลยแบบอืมถ้าใครแบบมีเงินในการซื้อประกันที่ค่อนข้างจำกัดอะไรเงี้ยก็ถ้าซื้อประกันตัวแรกติดตัวไว้ก็อาจจะเป็นประกันโรคร้ายแรงแล้วก็แบบประกันอุบัติเหตุก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้อุบัติเหตุ
อืม
ตัวหนึ่งก็ไม่แพงแบบปีหนึ่งแบบจ่ายแค่พันหนึ่งอะไรเงี้ยเออเหมือนซื้อติดตัวไว้ก่อนแล้วถ้าอนาคตเรามีเงินที่แบบพอจะซื้อเพิ่มก็ค่อยซื้อเป็นสุขภาพเพิ่มก็ได้ อันนี้สำหรับคนที่มีเงินค่อนข้างจำกัดในการซื้อประกัน อืม
โอเคครับ แล้วสุดท้ายคือถ้าเกิดเพื่อนๆหรือว่าน้องๆเนี่ยดูแล้วแบบเฮ้ยอยากจะรู้เรื่องภาษีเพิ่มจังเลยต้องไปตามต่อที่ไหนครับ
ก็ตามที่เพจ Cashury ได้เลยค่ะ ก็จะมีคอนเทนต์ประกัน เอ้ย มีคอนเทนต์ภาษีอยู่
อืม
ใช่ ก็จะมีโพสต์ภาษีบ้าง ลงทุนบ้าง ออมเงินบ้างอะไรเงี้ย ก็โพสต์สลับสลับกันไป หรือแบบ ถ้าอยากได้รายละเอียดอันไหนเพิ่มเติมอะไรเงี้ย ทักแชทมาก็ได้ ก็มีตอบให้อยู่ คอยช่วยตอบ ช่วยแบบเป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษาอยู่ในแชท
คือต้องบอกเพื่อนๆนะว่าผมก็ตาผมรู้จักแพมมาประมาณสองเดือนกว่ามั้งจากโครงการ The Influencer แหละแล้วว่าแล้วผมเนี่ยก็ไปตามเพจ Cashury ของคุณแพมครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเพจของคุณแพมอะทำข้อมูลดีแล้วที่สำคัญก็คือมันอ่านง่ายครับคือเรามีกำลังใจอ่านจนจบอะ <chuckles> นะครับผมแล้วผมก็ต้องบอกว่าข้อมูลที่คุณแพมทำอะคุณแพมเขาเป็น CFP อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยตัวข้อมูลที่เขาทำเนี่ยเขาก็ต้อง recheck อยู่แล้วนะครับทำให้มีความน่าเชื่อถือและเราก็สามารถเอามานำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองได้เลย และผมก็ต้องบอกตรงๆว่าโพสต์ของคุณแพมบางโพสต์อะมันแบบมันได้ประโยชน์มากจนผมรู้สึกละอายใจด้วยซ้ำที่คลิปผมบางทีผมยังทำคลิปตลกอยู่เลยในช่องผมอะประมาณเนี้ยก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆชาวมีเป็นล้านนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดสนใจเรื่องวางแผนประกันเรื่องภาษีเรื่องอัปเดตความรู้การลงทุนเนี่ยเพจ Cashury เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมเรียกได้ว่าน่าสนใจแล้วผมเองก็ติดตามเพจนี้อยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เลยอยากจะมาพาคุณแพมมาออกหน้าออกตานะครับซึ่งก็ออกมาสามทีแล้ว <chuckles>
<laughs> ได
เมื่อไหร่เราจะดังวะแพม <chuckles>
้ นั่นสิ
เออ <chuckles> ฝากลูกค้าเข้าหน่อย
<laughs> ได้ เข้าทีก็เข้าสองเพจได้เลย
แน่นอนครับโอเคแล้วก็อีกอันนึงคืออันเนี้ยผมกลัวเพื่อนๆเข้าใจผิดเพื่อนๆจะเห็นว่าผมเป็นวิสรุต เอช แอล น่ะคืออันเนี้ย เอช แอล ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัว เอช แอล นะแต่ว่าไอ้ชื่อเนี้ยผมตั้งตอนไปประกวด Alpha Innovator คือผมเลือก เอช แอล เอามาประกวดเพราะว่าอยากจะมาทำข้อมูลแข่งกับเพื่อนๆแต่ว่าผมลืมเปลี่ยนชื่อมันก็เลยเป็น เอช แอล อันนี้อันนี้เขาไม่ได้จ้างโฆษณาผมนะผมแค่ลืมเปลี่ยนชื่อเฉยๆเดี๋ยวผมกลัวเพื่อนๆเข้าใจผิดโอเคนะครับทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจผมก็ขอฝากเพจคุณแพม
โอเค
Cashury นะครับ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆสามารถไปติดตามได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ว่าอยากจะถามเรื่องอะไรหรือว่ามีอะไรอยากแชร์เนี่ยก็มาบอกกันได้นะครับ จะได้มาแลกเปลี่ยนกันนะ ร่วมกันพัฒนาสังคมคนไทยให้รู้เท่าทันด้านการเงินมากขึ้นแล้วกันนะครับผม สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ Subscribe นะครับ อัลกอริทึมจะได้ generate คลิปดีๆแบบนี้ไปให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่กับพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ได้ใหม่นะครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ